สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยวันนี้ เราจะเรียนเรื่อง ประโยคสื่อสาร ประโยคสื่อสารคืออะไร และมีลักษณะอย่างไร แบ่งออกได้เป็นกี่ชนิด ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
ประโยคสื่อสาร สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยคสื่อสาร ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ประโยค หมายถึง การนำคำนาม กริยา และคำขยายมาเรียงกันแล้ว ได้ใจความสมบูรณ์ ว่า ใครทำอะไร อย่างไร ที่ไหน เมื่อไหร่ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของประโยคกันแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องลักษณะการสื่อสารกันบ้างดีกว่าครับ การสื่อสารแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ การสื่อสารที่ไม่ใช้ถ้อยคำภาษา แต่จะใช้ท่าทางหรือสัญลักษณ์อื่นแทน เช่น การยิ้ม การพยักหน้า การโบกมือ สัญญาณไฟจราจร และภาษามือ เป็นต้น การสื่อสารที่ใช้ถ้อยคำภาษา ซึ่งต้องใช้ทักษะทั้งสี่ด้าน คือ การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยผู้ส่งสารเป็นผู้พูดหรือผู้เขียน ผู้รับสารเป็นผู้ฟังหรือผู้อ่าน ต่อไปคือ สื่อและวิธีการสื่อสาร สื่อและวิธีการสื่อสารประกอบด้วย ผู้ส่งสาร ได้แก่ บุคคลที่เป็นผู้ส่งเรื่องราว หรือสารออกไป อาจเป็นผู้พูด หรือผู้เขียนข้อความก็ได้ ผู้รับสารได้แก่ บุคคลผู้รับเรื่องราว อาจเป็นผู้ฟังหรือผู้อ่าน สาร ได้แก่ เนื้อหาถ้อยคำที่พูดหรือเขียน ภาพ สัญลักษณ์ที่ต้องการให้ทราบ สื่อและวิธีการสื่อได้แก่ เครื่องมือที่ใช้ในการส่งสาร เช่น วิทยุ โทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เอาล่ะครับนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับประโยคกันแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคสื่อสารกันดีกว่าครับ เริ่มจาก ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าคือ ประโยคที่ใช้บอกกล่าวเรื่องราวต่างๆ ให้ผู้อ่านรู้เรื่อง ตัวอย่างประโยค เช่น กิ่งและแก้วชอบอ่านหนังสือทุกวัน วันนี้พ่อกับแม่จะพาฉันไปเที่ยวสวนสัตว์ น้องกำลังทำการบ้าน ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ต่อไปคือประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธคือประโยคที่มีใจความไม่ตอบรับ มักมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ อยู่ในประโยค ตัวอย่างเช่น นี่ไม่ใช่กระเป๋าของฉัน ฉันไม่ได้เป็นคนหยิบดินสอของเธอไป ฉันทำข้อสอบไม่ได้ แม่ไม่รับประทานอาหารญี่ปุ่น น้องไม่ชอบไปโรงเรียน ประโยคต่อไปคือประโยคคำถาม ประโยคคำถามคือประโยคที่ใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการทราบคำตอบ มักมีคำแสดงคำถาม เช่น ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไร ทำไม ตัวอย่างเช่น ใครหยิบหนังสือของฉันไป เธอชอบสวมเสื้อสีอะไร บ้านคุณยายอยู่ที่ไหน เมื่อไรโรงเรียนจะปิดภาคเรียน ทำไมเธอไม่ทำการบ้าน เอาล่ะครับนักเรียน ถ้านักเรียนคนใดอยากพักทำกิจกรรม สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่าง เพื่อไปพบกับกิจกรรมต่างดาวต่างแดนได้เลยครับ นักเรียนครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องประโยคสื่อสารกันต่อเลยนะครับ ต่อไปคือประโยคขอร้อง ประโยคขอร้อง คือประโยคที่มีข้อความที่ใช้ขอร้องให้ผู้อื่นทำอย่างหนึ่งอย่างใด มักมีคำว่า กรุณา โปรด ช่วย วาน อยู่ด้วย ตัวอย่างเช่น คุณยายกรุณาเล่านิทานให้หนูฟังหน่อยนะคะ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดของโรงเรียน พี่กิ่งช่วยไปซื้อดินสอให้กล้าวหน่อยนะครับ พิมพ์วานหยิบเสื้อกันหนาวให้หน่อย กรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเรียน ประโยคต่อไปคือ ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคแสดงความต้องการ คือ ประโยคที่ใช้บอกความต้องการของตนเองให้ผู้อื่นรับรู้ มักมีคำว่า อยาก ต้องการ ประสงค์ ปรารถนา อยู่ด้วย ตัวอย่างเช่น ฉันอยากไปเที่ยวสวนสนุกกับเพื่อน วินต้องการอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียว นักกีฬาทุกคนประสงค์จะได้เหรียญทอง ฉันปรารถนาที่จะบินได้เหมือนนก น้องอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ และสุดท้ายคือประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่ง คือ ประโยคที่ใช้สั่งให้ผู้อื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจเป็นการให้ทำหรือห้ามมิให้ทำก็ได้ มักมีคำว่า อย่า ห้าม ต้อง จง อยู่ด้วย ตัวอย่างเช่น จงข้ามถนนตรงทางม้าลาย ต้องเข้านอนแต่หัวค่ำนะ ห้ามจับปลาในฤดูวางไข่ อย่าส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น ห้ามทุจริตในการสอบ นักเรียนครับ ถ้านักเรียนคนใดอยากฝึกแต่งประโยค สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่าง เพื่อไปพบกับกิจกรรมสมุดบันทึกได้เลยครับ นักเรียนครับ ประโยคที่เราเรียนกันไปในวันนี้ ครูหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการสื่อสารของนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เรียนไปแล้ว นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับประโยคสื่อสารมากขึ้นหรือไม่ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ ให้นักเรียนทุกคนได้ทำทักษะภาษา และขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ